ขายก็ขายแบบยกคันยกรถเหมาตัดทั้งสวนลำบากก็แค่ดูแลใส่ปุ๋ยใส่ยาแค่นั้นแหละลำบากคนละอย่าง แต่คนขายเนี่ยมันลำบากตรงไหนมึงรู้ไหม ลำบากตรงที่ลูกค้ามันเรื่องเยอะเรื่องมากขายของก็ต้องเคลมต้องดูแล มึงไม่นับเนี่ยลูกน้องกูประมาณ30คนเนี่ยถ้ามึงไม่ให้กูขายราคานี้กูจะอยู่ยังไงบอกกูก็ปลูกอยู่บ้านกูก็มีทุเรียนไม่ใช่บ้านแม่มึงปลูกอยู่บ้านเดียวที่ไหนล่ะ มึงขายได้มึงก็ไล่ขายไปซิ ขายถูกไปสิคนจะได้แห่ไปซื้อร้านมึง ถ้ามึงขายถูกได้มึงก็ไล่ขายไปเลยไล่ในสวนมึงอะ ปลูกด้วยขายด้วยมึงขายถูกทำไมคนจะไม่ไปซื้อ
เอา F ก่อนทุกคนลูกนี้เอา F ก่อนเร็ว F ก่อน F ก่อน
จากคลิปเมื่อสักครู่นี้โอ้โหต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะก็เป็นกระแสและก็เป็นประเด็นกันอยู่นะครับสำหรับแพรรี่นั่นเองครับที่มีการวีลูกค้ากลางไลฟ์เนี่ยฮะขณะที่ขายทุเรียนอยู่ครับคุณผู้ชมก็แหมมีคนเข้าไปป่วนขนาดนั้นมีเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยเข้าไปป่วนขนาดนั้นนะคนที่ไลฟ์สดอยู่เนี่ยนะมันก็ต้องมีอารมณ์เกิดขึ้นบ้างแหละนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเจอเนี่ยไม่น้อยเลยนะครับทุกไลฟ์เลยที่แพรรี่เนี่ยได้มีการขึ้นไลฟ์นั่นเองเนี่ยก็มีการใส่ยับไปแบบนั้นเลยครับซึ่งฟอร์ดเนี่ยก็มาเป็นแรปเปอร์แทนนะฮะในการที่เรียกได้ว่าทำสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยให้มัน soft ลงให้มันดูไม่แรงจนเกินไปนั่นเองครับทีนี้เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยหลายคนก็เริ่มที่จะกลัวแล้วแหละนะครับคุณผู้ชมที่แพรรี่เนี่ยได้มีการวีนกันไปโอ้โหขนาดนั้นเลยนะฮะต่อมาครับเป็นคลิปล่าสุดนะฮะของแพรรี่หลังจากที่มีคนเข้ามาป่วนอีกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมแต่รอบนี้ไม่วีนแล้วอารมณ์ดีใจดีสู้เสือกันไปเลยนะครับจะเป็นยังไงนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันครับคุณผู้ชม
ท่านผู้มีอุปการะคุณกรุณาอย่าจุนจ้าน
อ่า
จุกจิกแล้วก็จู้จี้อะไรใดๆอย่ามาบงการนะคะไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะตอนนี้แม่ค้ารู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมากพระจะจัดสรรนะคะขอบคุณที่ไว้ใจ นะแม้เราจะไม่เคยทำอะไรที่ดูน่าไว้ใจก็ตาม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้เราหลอกค่ะขอบคุณค่ะ วันหลังอย่าลืมมาให้เราหลอกอีกนะคะ
เอา
อะไร
คือเป็นยังสั้น
ทุเรียนหวานมาก คนไม่มีสามีก็ลำบากนิดนึงนะคะชีวิตก็ต้องดูแลตัวเองต่อไป เข้าใจแหละแข่งเรือแข่งพายมันแข่งได้นะคะ
เออ
แต่ถ้าแข่งกันเรื่องการหาผู้ชายก็น่าจะยากนิดนึง
ก็บอกเขาไป4 ปีหนึ่งหาได้กี่คนอ่ะ
แพรก็อยู่ของแพรเฉยๆอ่ะ ไม่คุ้นเลยมาแปลกวันนี้อ่ะที่กูด่ามึงก็ตัดกูไปลงกัน
เออ
อ๋อโอเคก็ที่ดิฉันด่าดิฉันพูดจาพรุสวาทไม่สุภาพคุณพี่ก็ตัดคลิปดิฉันไปกันแล้วคนก็มองดิฉันในแง่ร้ายภาพลักษณ์ดิฉันก็เสียหายซึ่งจริงๆแล้วโดยเนื้อแท้แล้วดิฉันเป็นคนสุภาพมากเพราะว่าหม่อมย่าท่านสอนมา
เออ
บางทีดิฉันก็ถูกรบกวนโดยคอมเมนต์ที่ไม่ดี มีคนมารังแกดิฉันก่อนดิฉันก็จำเป็นจะต้องหยาบคายบ้างแต่เนื้อแท้ดิฉันเป็นคนสุภาพเรียบร้อยค่ะ
อ๋อแต่จริงๆเราเป็นคนแบบนี้ใช่ไหม อืม
ใช่ ดิฉันจบจากโรงเรียนหลวงนะคะ
เออ
โรงเรียนหลวงหลวงตาค่ะ หลวงตาท่านได้อบรมสั่งสอนดิฉันมา
ได้ได้ได้
<laughs> อ่ะ
เออมีคนบอกว่าเนี่ยขายของแบบนี้คนน่าจะซื้อเยอะมากเลยนะคะ คอมเมนต์
ค่ะ ถ้าไม่ได้ช่วยซื้อไม่ต้องช่วยออกความเห็นนะคะขอบคุณค่ะ
เออเออ
ใครที่ไม่ได้ซื้อไม่ต้องออกความเห็นไม่อนุญาตแต่ถ้าลูกค้าท่านใดซื้อแล้วอนุญาตให้พูดให้เขียนได้เต็มที่เลยค่ะ
เอ อนี่
ร้านเราไม่สองมาตรฐานเรามาตรฐานเดียวมาตลอดนะคะ มาตรฐานของแม่ค้าเท่านั้นค่ะ